อืม
อย่าตก
มีจะนี่
อืมวันนี้โพโพโวเพเวมาฮอดบ้านตุ้ยตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้านี่ออกไปหน้าแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิป
อีซบจะติ้มเก็บเครื่องคันนี้สิบห้าเสื้อห้า
กำลังเตรียมตัวสิเข้าป่ากันพี่น้องปาด
แรงกอดนะแม่
เอ้า
บ่ได้เก็บเครื่องเอาจะ
เอาว่า
คืองามแท้บัดนี้นะ
สมคิดฮอด
บ่น้องไม้ใส่เสื้อตัวนี้ก็งามเด้อเนาะ
เอื้อนจากแต่เช้าบ่ได้แก้แล้วบ่นอนขอยันตายค่าเชื้ออยู่ขอให้ใจคือ
ป้า
นอน
ด
นอนนุ่งเสื้อ
กาดลกด่า
จักมื้อก็เฮาบ่ได้พ้อกันนะ
สิบเอ็ดมือ
บ่ฮู้เอ้ามื้อวานนี่คือนับเอ้ยซีว่าสิบมื้อสิบเอ็ดมื้อ
บ่ฮู้
เจ็บบ่ฮู้
มากกับบ้าไม่มากแต่อยากไป
อยู่ผู้เดียวก็เหงาอยู่บ่
สวัสดีเด้อพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน
เราจะไปป่ากันนะคะ
จะไปเดินป่าตอนเย็น
ทำไมเรากระเป๋าเยอะจังเลยเอาไปหมดสอง
โยเฮ้ย
ไฮไฮโซ
ไฮโซสิอย่าง
ไฮโซสิอย่าง
อืม
เราไม่ป่านะคะ
ก็นำบอกให้ครับ
เราจะถือไปมันเบิดเนี่ย
ท่านเข้าป่าเลยเฮือท่านออกแล้วมันเปียกท่านเสียดายท่านบอกให้
เอาว่าพี่น้ำนั่น
อันเสื้อเจ้านั่นอันขาดกระป๋องน่ะก็ยังอันยังใส่อยู่บ่
เสือนั่นเนี่ยอยู่คู่โต
เจ้าเก็บอันนี้
อีแร่เข้มบ่
บ่คอยว่าอันบ่แม่นขี้แรกเข้มดอกคอยว่า
มันเข้มบ่
อันมันออกส่วนข้าง
คอยจะขี้แร่เข้มแล้วมันกัดบ่
บ่ฮู้คือกัน
ตกพักเสียนะลูกไปกินแซ่บเมื่อวานนี้
โห
โอ้อันคอย
ไปไปไปกลับมาจังกินชมมักเซียนนั่น
มันเนี่ยนี่ที่เคยนี่แต่หัวซ้ำบีแข้ง
บ่ได้บ่ได้มาพ้อกันอันเก้ามื้อสิบมื้อนี่มีแต่แนวออกใหม่เนาะ
นี่นะคอยนี่
เออ
จ้าบ่ได้ออกมาเจ้าของ เจ้าของนี่จ่ายค่าห่างเดี๋ยวนี้นะ
จิ เจ๊ตุ้ยตุ้ยใส่ย่าง
เจ้าของจ่ายค่าห่างแล้ว
ตู้เย็นก็ได้ใหม่ปลั๊กไฟก็ได้ใหม่
จ้า
ยัง
แต่เจ้าของตายค่าห้าง
ยังเหลือพัดลมนะยังไม่ออกใหม่นี่
จ้า อยู่นั่นแหละ อยู่ไปก่อนพัดลมนะ มีผัวพลังเมื่อไหร่ค่อยออกพัดลมใหม่
โอ้ยระดับระดับเออสิเออสิระดับมาดามสิมันอันออกพัดลมซื่อๆก็ออกเฮือนเป็นลังพุ่นแล้วออกออกแอร์พุ่นละเฮ้ยเนาะ
ตกตกตกกระเป๋าตก
ยังเตรียมตัวสิครับป้า
เอ้ยเอาไปให้ประพูพลังเงิน
ที่ทิมว่านั่นกันบอก
เอานิโก้มันจะง่าย
โอ้โอ้ยน้ำเขาเราบ่ได้มักคือเจ้า
ค่อยภาคนะไว้
สบายดีบ่าวน้ำเจ้านิโกพี่ไหนพี่พี่
นี่อีกว่าโอ้โอ้เจ้าเบิ้ง
ฮะ
เจ้าเบิ้งว่านี่สีนี่
พี่ไหน โอ้ยตาย
มาดูหัวม่วนกันเด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวเขาไปติดตามอยู่ในป่าละกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้หยัง กระต้าก็เอาซ้ำนี่แหละเปาะเอาเปาะดี กำลังพอดีงาม
แม่นถือเสียมมากะดิพุดไม่กินนู่นนะ
พูด
เอาไปแสงสีแบบแบบแบบ
เอ้ยสิเอ้ยสิ
สองสามหมวดบนในเฮือนนะกันมัน
อันคอยเห็นแบบนี้คอยคุ้นๆได้ ขอยเห็นอยู่ทางไทยนะเขาเจ้าอันเป็นแก้วแล้วเขาเจ้าแช่น้ำแล้วก็ยืนใส่กางเกงในเต้นอยู่นั่นนะ
เนาะ
เออ
เบิ่งอาจจะคือเอาเฮ้ยเห็น
เบิ่งบอลตากผ้าเพื่อนพี่น้องโอ้ย นางไปไปเอาไม้มาแต่ใช้ได้สามง่าสี่ง่านี่นะ
แล้วเฮาสิเอาในใจอะไรนะน้ำมาจากซุกบ่นี้
เออ
แม่เดินยันสาย
นางก็ได้
อาจารย์โดงเฮ้ยพี่เฮา
ตัวตัวเจ้าสิขึ้นไปนั่งนะได้นี่นะ
โอ้ยข้อยก็เอาไม้ใส่ได้งามไม่ได้ซอกกันค่อยใส่กันก็ได้เลย
พู อืมนี่แหละนะ สาวเดี่ยวพี่น้องเอ๋ยนางโคตรนางเฮ้อ
เซียน
ไปเดี๋ยวไป
ใต้บ่มื้อนี้
เข้าป่ากันพี่น้อง
ของบ่เอาคันเว้าจังซั่น
เข้าป่าแล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งภาพบรรยากาศอีหยัง ฮะ
นอนหลุดลงทางบ้านใช่ไหมแซ่บก็นอนกุด
โอ้ยตกใจเบิด เออ โผนางมาละค่ะ เบิ่งพี่น้องเขาเจ้าปลูกเฮือนใส่แล้วนะนี่นะ อันนี้บอสจะว่าอันเขาปลูกสิบหกต้นนะ ป๊าด หลังใหญ่แท้แล้วว่านะ
ค่าจ้างนะ
สองหมื่นปลาย
สองหมื่นสี่นะคะเทคาดให้เบิร์ดออมผู้ซอก
โอ้เขาเทคานเถอะกระแม่นแล้ว
หากเขาเทอยู่คู่ซอกบ่ได้เทออมตัวได้คู่เช่าเนี่ย
อืม
สวัสดีจ้าวันนี้เข้าป่า
ใช่เสื้อ ใช่อันนี้เขาป้านะ
จ้า
ทำไมไม่
เสือกับเส้นหลายมันขาดน้ำก้อนละดึงกับใส่บ่ใส่กับไข่เนี่ยมันก้อนละเลือดออกนี่
อืม
โย่ เจ้าบอกว่าบ่ได้บ่ได้ขี่บ่ได้นี่
ลีโอ ลีโอ บ่แม่นเจ้าซาแพ้เพิดบ่
เฮ้ยเขาเจอเห็ดปวกแล้ว
เฮ้ยอลีดิ เฮ้ยใส่เฮ้ย
บ่เอื้อ
เฮ้ยใส่เฮ้ย เฮ้ยใส่
อยู่โดยเนาะ
น้องไม้
ว่าตรงนี้ได้บัตรเช่าแล้วใส่แล้ว
เนี่ยนี่เฮ็ดอีหยังนี่
ลีโอลีลีโอ เออเฮ็ดโบสได้นี่ อุ้ยงามอยู่เด้อเออซี
อืมเฮ็ด
เออเฮ็ดโบส
บ่แม่นเฮ็ดโบด
ลีโอ บัดเฮ็ดบ่กินนะสิเก็บ บัดเฮ็ดอันนี้มันบ่เอา บ่แม่นบ่ บ่แม่นติเอ้ยแม่นเอออุ้ย
ข่อยบ่ได้มาหาเห็ดปวกเด้อข่อยมาหาเห็ดโบดข่อยมาหาเอาแต่เห็ดโบดเห็ดเพาะเห็ดปวกข่อยก็บ่เอาเห็ดเผิ่งก็บ่เอา
ข่อยบ่อยากบ่
ก็บ่อยาก
อีพ่ออีแม่ข่อยบ่กิน
หาเห็ดโบดคันบ่ได้
อืม ลุ้นนำกันอีกพี่น้องว่าสิได้หยังแน่มื้อนี้ขับปงขับป้ากัน คุณแม่ขนุนเนาะอืมก็บ่มานนะบ่
บ่มีเวียกอีกแล้วพี่น้องย่างกำลังกันไล่ๆเขาจะป่า
ทำไมไม่ไปทำงานกรุงเทพโอ้ยสิ
ก็เราทำมาหลายปีแล้วเราก็เหนื่อยแล้วเนาะ
แล้วก็อยากพักอยู่บ้านนอก
หาอยู่หากินหา
เอ้ยสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยจักปี
อ๋อรวมรวมรวมๆก็เป็นสิบพุ่นแล้ว
เป็นสิบอ๋อเราเราก็รวมๆก็ประมาณสิบปีเหมือนกันนะคะ <coughs> ตุ้ยตุ้ยล่ะ
มีแต่ซากมันนี่เด้อ
ไปขายอันกีอยู่ที่พัทยาได้กี่ปี
เขาไม่ได้อยู่เป็นปีเป็นเดือนเขาไปไปมามาบัตรค่อยหมดค่อยมาบัตรค่อยตายค่อยไป
เหรอ
ไม่รู้สึกก็ไปอยู่นานไปรีดนมวัวได้เจ็ดเดือน
<laughs>
มาถ้ามาฝั่งนี้จะไปทางคุณมา
จะไปทางพุ้นพุ่นนะ
มาพี่โอ้
อันนั้น
ดาวเป็นลูกสาวโก
อันนั้นหอ
โกหกไปอยู่พัทยา
มา
อุ้ยอุ้ยตกใจ
เออได้แล้วค่ะมาทั้งพี่ทั้งพี่
ให้เพิ่งตับคุ้ยบ่ได้นี่นะ โอ้ยพี่สายคือบ่เห็นล่ะ
เข้านี่พวก
เนี่ยเอานี่ขวด
เห็นมันมาส่งมาดอก
<coughs> นี่บอชื่อเจ้าอันเก็บอันจนเมื่อยนะ
มีผัวอยู่ได้มีเสี่ยว
<laughs> ไปเราหาเห็ดกันก่อนสิมานบ่มานจังค่อยว่ากันอีกทีแม่งขนุนจะบกกลบ่เท้าน้องไม้น้องไม้มื้อนี้สิก้นนั่นแม่งขนุนให้ขอจักโตฮะหาแต่สองโตนึงโอ้ยฮะวิ่งวิ่งวิ่งเอาสิ
โอ้ยดอกตัวมางามมาหาหมูมา
ใช่
มันดอก
ใช่
ดอกไข่เน่า
โอ้ย
เห็ดตับ
เห็ดตับพะนะ
เห็ดตับงัว
ดอกจังสีเออซี
เป็นดอกคือเก่าบ่
นี่
อันนี้คือมันบอกกระปั้มใส่ลำดอกนะ
โอ้ยดอกเดียวนึง
ดอกเดียว
พี่น้องป้องป่ายมันอยู่ไสแส
มันบอกหลายเนาะ มาเอื้อยมันก่อน
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดผึ่งตับ
เห็ดเพิ่ง
นี่ว่าได้หนีบ่ท้องไม่ลูกเขาเน่านะ
ควายนี่เด้อ เนาะมันดอกดำ
มันคือสิมีดอกเดียว
เอาเก็บได้ไหมเออซี
ไข่เน่าดอกไข่เน่าว่ามัน
โอ้เก็บเลยแล้ว
เออซี
ฮะ
มาเก็บหน่อยค่ะ
ปล่อยนี่เก็บ
เออจังมาเถอะเนาะ
อื
อืม
ม ถ่ายนะคะพี่น้องเอ้ยบ่
มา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 มึง
จ้ะ
บ่ได้เคยเห็น
เนี่ยเออเออไอ้หนอมึงมา
ค่ะเออซีเก็บ
นะ มันจังมานบ่เขาจะ
เออมันจังมาน แม่นบ่
เออแม่นั่นแหละในดอกน้องไม้ในดอกนึง
อืม
น้องไม้
น้อง
เก็บ
เออ
ใหม่ก็
ก็มา
ค่
เอื้อยไม้ก็
เห็น
ะ
เห็น
นี่
โอ้ยจะมาซับ
ได้หลายๆเด้อปะลุง
ยิ้มเลยค่ะ
ว่าคำที่ซับเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดดอกเดียวน่ะกระทายฮูกซุมบ่มีเวียก
สบายดีจ้า
เซลฟี่
เข้าป่ามากก็เจอโลด
ที่ซับเด้อเนี่ยมันเป็นยังไง
ไหนกระตานะ
นี่ไปไปไปดอกที่สองหันเด้อ
อันนั้นอันนั้นพี่พี่ดอกหนูมากินดังมันเนาะหนูมากัดมันเนาะ
ทิมแล้วบ่กระเป๋านี่นะ
ให้หนูมากัดมันเนาะ
ทิมแล้ว
ใช้เลยไหม
นี่นะ
อืม
ดอกน้อยเธอเออซี
มันเออไปหน่อยมาเอาเมื่อวานนี่จุ่มลงดอกลูกตู้ตู้อยู่
ครับ อื
เออ
ม
อยากได้ดอกใหญ่ๆ
มาเอากับซี
มันต้องมี
เด้
กระปั๊มนี่เนาะแต่มันอยาก
โอ้ยแถวนั้นนี่นะเฮ้ย ท่านสิมานั่งอันค้าเคยแนงเก็บอยู่บ่กำลัง
มันอยากแก้
โอ้
สูง
ก็เห็นอยู่สักเจ้าลง
โตเนาะ
ผมจะมาเก็บนำอยู่
<coughs> ฮะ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 
ครั้งแรกนะมันออกมาเยอะเฮ้ยทางเข้าคุณ
เป็นอะไร พูนป๊าดเถอะ นางพอได้ดอกไม้มันทัดหูได้แดงเนื้อง บอกคะ
ยัง
เดี๋ยวพอจังมาเนาะไม่ไง
จ้า
เลี้ยวขึ้นมาเนี่ยค่ะ
นั่งดอก นั่งได้ดอกไข่หวนจ้า
อื มดอกไข่หวน
ดอกไข่เน่าแต่มันหอมจ้า
นั่นนั่นบอ
หมดแล้วเฮ้ยหมดคนนี้บอก ทางมือว่านนี่นะไม่ใช่อันนั้นได้เฮ็ดตาบอยู่ไหน
<coughs>
เอามันคือบ่อนเป็นหมู่
เขามาทางนี้แล้วก็ได้เฮ็ดตาบ
โอ้ยเนาะ
ครั้งแรกมันบอกเป็นหมูมาจ้าปีกายได้มากับซีเลี้ยไปในตะพักนะโพน้อยเนาะ
ยัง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  มันกำลังเริ่มออกต้องมาบันช่วงวันศีลเด้อ เขาว่าเฮ็ดอันนี้มันมักออกวันศีล
ทิศหน้าบอก
เออ กินแซ่บตุมุอยู่
โอ้คือมึงว่าเลยบ่
มากับซีมันมากับยายไปที่เราเนาะ
อื ม
นั่น
มันคือหลายไปเลย
มันคือแนมเห็น
ห่วยกะขี้อ่ะเนาะ
อ่ะยิ้มนี่ค่ะเอ้ยซี
โอ้ยได้อีกแล้วค่ะเป็นดักที่สามจ้า
เดียวนะบอกเฮ้ย ห้าโมงหมู่บ้านบอก
เนาะอยากได้หลายๆนะ
เพราะว่าเขาต้องเคลียร์หาเพอมันดอกเนาะ
แม่มันดอกมันเพราะว่ามันคล้ายๆกับใบตองเนาะ
พี่น้องก็ได้เฮ็ดสามดอกนะกับปลาแตกนะคะ
น้ำ
ได้เฮ็ดสามดอกไปที่ใหม่ก่อนพี่น้อง ได้สามดอก ห้องจนป้าแตก อืมแต่ว่าป้าน่ะเนาะ เฮ็ดเป็นตาออกหลายแต่แต่พี่น้อง ลีโอก็มาแล้ว น้องไม้ก็มาแล้ว ตุ้ยตุ้ยก็มาแล้วเอ้ยสิยังสู่เฮาสามคน สู่เฮาสิได้หยัง มากอีหยัง เออ นี่คือมักอัน
โอ้ย
มักอะไรอ่ะ
หมากอะไรล่ะ
ทำไมมันเหมือนหัวนมจังเลย
หมากน้ำนมเหรอ
ไม่รู้
ผลไม้ป่าไง
กินเป็นเหรอ
ไม่รู้สิทำไมมันเป็นพัวงามจังเลยเหมือนเอามาห้อยไว้ไง
เออเฮ้ย โอ้ อันอิหยังก็โตว่านะหมากอิหยังก็
หมากผักสาบ
เองเห็นทางไทยเขาเจ้าเก็บไปกินอยู่ได้ยอดมันนะ
เอาก็กินหมากผักสาบกินต้นยอดมันอ่อนๆแล้วก็หมาก ต้นมันกำลังเป็นหมากน้อยๆหั่นดอกอิหยังมันน่ะหวานหวานไปหนึ่ง
บ่ เอาบ่เคยกินเฮ้ย ไป เดี๋ยวเราเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเทื่อว่าเอ้ยซีมันเฮ็ดปวก <laughs> ก็มีคนได้อยู่ใดแต่ว่าจูเฮายังบ่ทันพอ คือดอกใหญ่แท้เอ้ย
น้องไม้ มาเบิ่งดูพี่น้องมันบ่มีเหรอ
ยังไม่เห็น
เอาบ่น้ำ
เออเบิ่งค่ะ จับดูนี่น้ำ
เป็นเผาแล้ว
ไม่ไม่กำลังอร่อย เออ
โอ้ยน้องไม้ฮะเบิ่งอีกแล้วไหม
เบิ่ง อุ้ยพอดีแซ่บเอ้ยสิ
น้องไม้คือ
เออ
ตาดีแท้
ไม้
โอ้ย
ป้าคือมานแท้มื้อนี่นะ
เห็นอยู่บ่
บ่ตรงไม้ คือมานแท้มื้อนี่นะ จักแล้วเฮ้ยโอ้ย เนาะ
เรียกมาพันอื้อหือ
อืม เอาหาซะเฮากะ
เฮานะคือบ่เห็น
<laughs>
จะออกมันได้ดูได้ตาม
<coughs> ลองเคลียร์ก่อนพี่น้องเอ้ย อืม
ข่อยก็ว่าเดี๋ยวมีกลิ่นกลิ่นหอมหอม
พุ่นนะ
อีหลีหอมกลิ่นเฮ็ด
สองดอก สองดอกเบ้ย
มันหอม
โอ้ยจนมันจะเข่าปลาเฒ่าเขาก็สิเอานี่ข่อยอึดข่อยอยากข่อยหิว
ผู้หนึงก็เห็นผัดดอกหนึงเพอเวอร์อยู่หมอนบัดบัดผู้บัดผู้ที่สองเห็นผัดเถาเจ้าของแท้
กระยาเขาจะแก่มันเขาเฒ่านี่แหละ ไว้มันออกเชื่อมัน
หาสิหาดอกนุ่มมันจะก็ได้ซะ
เฮาเฮาหันเฮาเห็นกลิ่นหอมหอมอยู่ฝั่งอยู่เด้อ เฮ้ยเฮาเห็นกลิ่น
อ้าวพอแล้วพอแล้ว
เฮ็ดพวกกิน
สามดอกแม่นหว่า
แม่นบ่
เฮ็ดตับ
แม่น
เฮ็ดเพิ่งน้ำข้ามมาโลดนะเฮ็ดเพิ่งน้ำข้ามมาโลด
อืม
น้ำข้ามเอาโลด
เฮ็ดเพิงน้ำข้ามเพิ่นว่ะ
เออนั่นมันบายแล้วมันปื้ไม่ใช่ดอกน้อยนะดอกน้อยนี่เฮ็ดตับควายนี่
เอา
อู้งามนี้มันกำลังเริ่มออก
กำลังเริ่มออกเคียซะ
เคลียร์เคลียร์
ตับควายตัวน้อยนะตัวใหญ่เนี่ยบาดอันเฮ็ดอันนั้นตัวน้ำน้ำเอา
โอ้ ขวดโอ้ยสิ
ไม่ได้ตัวเลยนะได้เฮ็ด
โอ้เขามาหาหน่อไม้
โอ้ยข้าวงูสิงน่ะบ่ออกล่ามถึงก่อไผ่ถูกบ่
ยังแหนมอันนี้เฮ้ย
เนาะมันบ่ทันซุ่ม
ยังปึ้งปึ้งอยู่บ่
พวกมันจะได้ยังจะตอบรับดูถามมาดู
ยังแหนม
อย่าคอแห้ง
ถามพวกนั่น
ถามมึงดู
มันว่า
มันยังหงยังหงมันมาสีบ่ได้จ้ะ
<laughs> จุยๆพาเลาะออกโอ้ใช่เฮ็ดจะเครือกอยู่บ่อู้หน่อลายพุ่นเด้อเนาะ
บ่บอกไปมกบอกกับว่า
โอ้เอาอยู่บ่น้ำ
ทางพี่แม่เชียว
ผู้ตะปูดนอนนี่แน่ดิโอนะเอาบ่ทำไมนะ
มันยังนอมันมันมันจะได้หลายอยู่
เพื่อเฮาเมื่อก็สิบ่ได้นะบ่เนาะ
มันยังมันบอก
อืม
บ่เอาบ่นะบ่เอาบ่
ผู้นางบ่อยากได้
แล้วแต่หักตัวลุ่มตัวนี้ง่ายๆแล้วตัวนี้
ได้ตัว
อืม
ตัวนี้ที่จะไป
จะสิเอาก็เอานะจะต้องไปทาเพชรเออซีมูลเบิดอีก เออ
มาน้ำไปกูสิเอานี่เอื้อมาจำนักมา
โอ้เพิ่นเอาเซยโอ้กระเทินมาได้เอาแล้วเอาเบิดซะอืมง่ายเด้อตัวนี้เด้อโนะตุยๆแซ่บอยู่จ้า
ใส่ผัก
หน่อลายได้อนี่ใส่เสีย ดูหน่อยอ๋อหน่อลาย
มกใส่ผักจับตัวนี้เสียวนี่
เอาโลดกระเทินได้เอาละเอามันเบิดนะ
ตาบ่ได้ปลาลูกอยู่บ่
มา
ก็ยังเฮ็ดดิกแตกเฮ็ดตากปลาลูกอยู่เด้
โอ้
ในนี่ค่อยๆเอา
ป๊าดเขาเป็นหมุนเขาอ่ะอ่ะ
มนต์เขาเบิ่งหน่อไม้
มามาปีกายนี่เขาเห็นเสือในในนี่นะเออ
มุนเข้าไปยัง
มาเคาะบังเฮ็ด
อืมถามมันมึงดูออกแล้วว่าสิ
ยัง
เฮิงเฮิงบ่ได้สิออก
ตัวบังหลังยังเฮิงอลีมันนะ
จะกระเสาะบ่งมันเขียวอันเกาะเขียวๆนั่นนะ
บอกเนี่ยกระสอบบังเฮ็ดได้นี่นะ
เสาะเบิ่งเฮ็ดบ่
มันเคยเคยเอาเฮ้ย
เออ เจ้าก็กระเทินเข้าไปแล้วก็ซอบเบิ่งให้แน่น่ะไหมนะ
บอกบอกบ่อยากเป็นนายคันวันทำไมมันบ่อยาก
<laughs>
โอ้ยมาเอาคอยออกได้นะยังมาดึงคอยแบบนี้
ซิดยังดึงตุยๆไว้ ตุยๆออกไม่ได้
เอาคอยออกแน่เฮ็ดคอยจะเอาเฮ็ดปวกคอยเฮ็ดแล้วนี่
ใช่
กำลัง
บ้านนี้จะเครื่องอยู่บ่หรือจุ๋ม
เฮ็ดเจ้าพวกอยู่
อืม
กำลังจะออกนอ
เนาะผู้
โอ้ยน้ำเฮ็ดเพาะนางกับบ่บ่เฮ็ดเพาะนางบ่นี่นะน้ำ
นางปัดก้น
คอยข้อห้าเฮ็ดได้นี่นะเอื้อ
เจ้าซับยังแจะๆนะ
โอ้ยเขาก็ได้ว่าเฮ็ดบ่ได้มันบ่แม่น
อืม
คอยว่าเฮ็ดเพาะนาง
ซอกเข้าไปในทางในนะเทื่อว่ามันขยาอยู่
บ่บ่บ่ได้โอ้ยวันไว้กับอันนี้อยากกินเฮ็ดมันเคยออกบ่ก็เอาเนี่ย
อืม
หาตบบ่เนาะ
ตัวปุ๊ปุ๊เบิ่งเนี่ย
ดอกไม้ไข่ห้วนข่อยเฮียแล้วปะจ๊ะ
ยังอยู่ ดอกไม้ไข่หวนบ่แม่นดอกอัน
ไข่เน่า
ดอกไข่เน่า แต่มันคือหอมเฮา
แต่ว่าดอกไข่เน่าแบบหอมเนาะ
อืม
โอ้ยเคยออกแต่ว่าปีมันจะแม่นบ่ออกหาต้มมืออยากกินเด้
นี่
ไปจี้ต่ำข้างๆเนาะจีใหญ่ๆนะเนาะ
อืมเฮ็ดปวกเขาซาน่ะซาได้ซาดีบัดเฮามาหาคือบ่มี
ปะโตมาแล้วบ่ได้บ่ได้เจ็บหีซื่อๆถ้าเพิ่นสรับสะดีสะโตสะหีออกดาก
เพราะว่ามีคนอันในบ้านนะพวกเพิ่นได้เนาะ
มันแม่นจริงบ่จ๊ะ
แม่นจริง เขาขายจริงบ่ขายอีหลีนี่แหล้ว
แต่ เพราะว่าแต่ปีสามปีที่แล้วพูด
ปีนี้แล้ว
หน่อไม้สามพันปี
อืม
อยากไปห้าอยู่ห้วยคอกได้เข้าไปมาหาน้ำมันกระแดงเนาะ
แม่น
เฮ็ดเพาะนะเข้าไปเอาอยู่ห้วยคอกคนละลาย
แม่นบ่
มาจากพี่เด้อคือข่อยกันแล้วสิมีเฮ็ดข่อยจื้อบังมันออกนี่ข่อยเบิ่งก่อน
อยู่เพยังอยู่บ้านเก่าอยู่
เอาก่อนจะข่อยเบิ่งเฮ็ดก่อนมันเคยออกแค่นี้
อันนางก้นเบิ่งเฮ็ดอยู่ ใส่ก่อนแล้ววะ
ลงมาจากก้นพายพี่เด้อบอกนั่งไง
ลงมาทางก้นพายพี่เด้อไอ้สิ
ออกขึ้นใช้ขย่อพี่
ออกมาทางก้นพายพี่
นั่งไปทางนั้นนั่งไปไปออกออกไปออกนะ
นี่ออกมา
มันบอกออกนะเฮ็ดนี่ไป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 เออถ้าสิสีหิวฮีข่อยขึ้นแล้ว
นั่งเข้าไปแป๊บเดียวได้ได้สองอัน
ไปไปไป
เออเออ
เออ
เออน้ำได้ทางหน้านะก็เออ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 ตายตายตาย
ไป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 
นี่ทางหลังนี่เออ
แล้วจากสิเฮ็ดจังใดหากไอ้พาไปหน้าน้องหน้าควมมาตั้งเอาเพมาจังเทมาเฮ็ดเฮ็ดจุ่มงานเข้าบ่เบิ่งบ่ทันได้
เฮ็ดจูบใหญ่เบิ่งบ่ทันว่าซะ
เอามันค่อยออกเพ
โอ้ยสิได้ได้เฮ็ดจูบใหญ่นี่เฮ็ดโพโวอยู่นี่
ถูกทำข้าวกับปั้นนี่บอก
อืมกลัวแล้วเหอะกับปั้น
กายคันว่ามันออกข่อยมาเอารถอันนี้ก็ผิดตามเขายาแดงนะ
แม่นบ่
ปีนี้เขาว่ามันออกก็ได้เชื่อข่อยมายังค่อยนอนอยู่
อืมอยากได้อันนี้ได้ข้างมักแตงนี่ตุ้ยๆนี่ นี่เอามาอึ
โอ้ยปัดชื่อไม่ป้าค่ะเอาแล้วนะ
บ่เขาอยากได้อันนี้
ยังได้นี่ค่ะเอาแล้วนะ
มันอยู่ไกลซื่อๆมันอยู่ใกล้นะห้วย
โอ้ยไก่ยังซ้ำนี่
นี่เอามาให้ข้างมักทั่วมักแตง
มันจะบ่ได้ยากเนาะ
เออคากโลดนี่นะปลายไม้ไผ่นี่
เสียบเสียบจิบลงไป
เสียบจึบเสียบจึบลงไป
เห็ดปวกเห็ดไผ่มันก็ออกเลยแค่นี้น้ำ
บ่
มามาหันเอาแต่แค่นี้แล้ว
อืม
บ่เห็นเนาะมาต้มเออ
เด้เด้บ่แม่นบ่
มันบ่ได้อย่างนี้หรอที่เก่านะมาถ้าเขาว่าเห็ดออกนั้นนี่แลบออกใบสงบ
อืม
แค่นี้แหละ
แพ้ท้องแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
แค่ท้องแล้วดังวากวากอีกอีกแล้วหาต้มมันนี่
สิได้มักม่วงน้อยนี่ก็ได้
ไม่ใช่เอามากินแน่ท้องเลยอย่างนี้
นี่ซ้ำหัวแมงวันนี่
เออมันกำลังเป็นไม้
พอแค่ท้องดังอ้วกอ้วกเลยนี่
นี่
โอ้ยมือ
นี่
แต่เก่าเขาว่าเฮ็ดอ้อแล้วมาเอาเลยเฮ็ดตาเขาอยากกับเฮ็ดตาวันนั้นนะนี่นะอันนี้เพิ่นว่า
ได้บ่หน่อไม้นะ
โอ้ยบ่ได้หายังว่าบ่อยาก
ได้ มันบ่อยากนั่งเอื้อๆอยู่
บ่ยากมันคือชั่วจ้ะ
ทั่วให้เฮ็ดค่อยเอาเท่านี้
อืม
โอ้เฮ็ดหายังสิบ่อยู่พื้นดินนี่บ่ทันออกเนาะ
โยเฮ็ดนะมันบ่ทันโคตร
เลยหาหมดได้อยู่นะเจ้านะ
โอ้ยอย่ามาบอกนางอาชีพหมด
นี่มดนี่มันกัดแขนข้อยอยู่เนี่ยเอาออกให้ข้อยแหน่
เอ้ยนอนนั่งดินบ่
เอานี่เอาออกให้ข้อยแหน่เออ เออ
บ่ กำลังสิเริ่ม
กำลังสิโพบ่
พูดเป็นแต่ได้แท้
มันกำลังสิเริ่ม
ได้แต่ว่าจะขุด
ไม่ใส่
โอ้
ขุดตาบนะนี่เท่นนี่มันออกเลยนี่
อืมนอนนี่เนี่ย
อืม
โอ้ยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาวอีน้อย
เจ้าก็เอา
อืม
ตัวนั้นกับตัวนี้ตัวละยาวกว่ากัน
เออ
ร้อย
โอ้ยเอามากินรถเฮ้ยนี่นะ มันขาว
ด้านตัวนั้นกับด้านตัวนี้ตัวละยาวกว่ากัน
โห
ละเอียดเปิด
นี่เสื้อสิ โอ้ยยา
หยาสั้นละเอียดก็แนน
อะ
มาพี่
หึ
บ่ได้ใส่กระตา
เอาตัวเฮ้ยตัวนี้มันยาวกว่าจ้าน้ำจะไม่เท่าเลย
มันตัวเนี้ยเอา
เออหม่องเพิ่นชุอันชั่วน่ะมันอันซุ่มเนาะ
อุ้ยโอ้ยเฮ้ยห้องกระโพ
อุ้ย
นอนอย่างไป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 
มันเด่นนะ
นอบอดี้แหนดได้ป่ะเอาปกเขียว
ไม่อยากเลย
ได้อยู่บ่น้ำ
มันจั่วจั่ว
เจ้าคือบ่สู้ตุ้ยๆเลย
เออ
จั่วจั่ว
อุ้ยตีนเฮ็ดปวกบ่นี่เออแม่โลด
เอา
ให้ใส่
<laughs>
ไหน
แม่นดอก แม่น
ให้ใส่
บ่ บ่มีทาง บ่มีทางแม่น
เบิ่งดูโอ
เนี่ยนั่นบ่แม่นตีนเฮ็ดแล้ว
เห็ดเบื่อ
พิสูจน์
เห็ดเบื่อ
เพิ่นได้ใส่เสื้อฮ้อนเข้ามาอีกแล้วเด้
เห็ดเบื่อเจ้ากระเบื่อก้อนหมูแล้วเฮ้ยเจ้าดมแล้ว
อืม
มันสูดเขาหอดปอดเจ้าแล้วมันลงปอดเจ้าแล้ว
เอา
หาอย่างอีก
นางหาเห็ดปวกน่ะพูนะโอ้ยบ่ได้บอกหมู่บอกเนี่ยเอ้ยสิ
มาสิบอกมา
อื้ อ
ก็เมื่อบัดนี้เฮาก็สิได้แกงใส่เหมือดให้กันมาใหม่นี่แหละก่อนเมื่อ
แกงใส่บ่ เพิ่นว่าอยากกินหมก ใส่ใบมักซัง
หักสังเอาสัง
แกงค่ะแกงแกงโลด
อืม
แกงเหมือดใส่กับเห็ดบ่แซ่บบ่
ผู้ถีบออกผู้ถีบออกมาอีกแล้วเอ้ยสิ
แน่นั่นแหละ
โอ้ยอื้อ
คือหายนี่เนาะ
<laughs>
เฮ็ดกับหมูบ่ใหญ่ได้จะดับอันเนาะ
เอ้า
ไม่สิทับ
พี่เอามาใส่ไป
แกใช้กันน้ำมันนี่แหละ
อย่าเอาลายเด้อเอื้อนักเลย
อืมเอาโลด ของกินเลย
บ่ได้อยากได้ลายดอกเฮ็ดออกใหม่เท่ากับ
นี่ใช้เห็ดออกไหมนะ
นี่แหละมันหมูบ่ใหญ่คือเมาออกซะไป
ไปจ้ะ ไม่ใช้แหลนทงพุ่นนะ
ในใสหมองเฮาขี่รถลงมาเบิ่งนะว่างไหนว่างนี่
กี่นะไล่ลาย
โอ้ โอ้ย อยู่กลางทุ่งพุ่นเด้อ เฮ็ดพอมันเฮ็ดพอผายบ่แม่นบ่
ปีเฮาเอาปีนั้นเอ้ยใจเสียนั่นตอนแรก
น่าจะเป็นเดือนเจ็ดเนาะ
เดือนหน้าพุ่นเลย
เออ
ไปไปไปโม
โง่ไปทางใด
โง่ขึ้นฟ้า
เนี่ยนางสิไปไสอั่น
นั่งมาตรงนี้พ่อนั่งนั่น
โอ้ นางผู้เหนื่อยไม่เป็น อืม
ได้พ่อออก
อันนี้ก็จะแกงใส่ข้าวเบื่อได้เยอะ
แกงซดน้ำโกโก้เนาะ
อันนี้ก็
กินแต่น้ำโนมัน เก็บก้อนหา
อืมได้จักดอกก็ สามสี่ดอก
ได้ห้าหกดอกตัว
อืม นี่ ไปไป ทีมงานเหนื่อยแล้วนะคะทุกคน เอากินน้ำกินน้ำ
อ้ากูเห็ดวัด
อือ
อืม
อุ้ย
เห็ดหาว
เก็บ เก็บมาน้องไม้ อันนี้ให้บนในหัวเขา
เฮ้ยจะมาเท่าเปล่าอยู่แล้ว
เก็บมา เออ
เก่านะลงได้นะวันนี้น้ำท่วมเลย
จะเข้าหาเห็ด
ฉันกินก่อนแล้วนะ
ทำไมเธอได้เสบียงล่ะ
ได้เพราะว่ากินข้าวบ่หลายเด้ ก็เลยว่าซื้อขนม
ชิมหน่อย
หน่อไม้ตุ้ยตุ้ย ก็ได้อยู่นะ
อืมกินคนละ
เนาะ
โอ้
อืม อืม
ป้อนแน่
ให้ป้อนอีก
ป้อนในเบาเอื้อป้อนแน่
ให้เขาป้อนบ่ เอ้า คำใหญ่ๆเอ้ย
จะเป็นอ้าปากกว้าง ผู้อ้าป้อนกันนะนี่จะแบบ
จนลิ้นใกล้กับลูกเขาลูกหมอบ่
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันบ่สุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อ
อยู่กองเด้
ประมาณ
แม่นเอาให้ตุ้ยๆกินน้ำแน่ค่ะ
เก่าเนาะเฮ็ดจังซี่เนาะเวลาผัว
แต่จะเอาเอาเมื่อไว้กินกับข้าว
อันนี้ อ่าแบบ
อย่าปวดนะ อืมโอเคขนมบ่จะเต้นคือกัน
ไปเดี๋ยวก็ติดตามคลิปหน้าละกันบ่สุขสุขคน
เอฟซีเฮงบอกว่าตุ้ยตุ้ยระวัง
จ้า
ติดตามชมคลิปหน้า
สบายดี
ตุ้ยตุ้ยระวังนะเอากับกระเป๋าหาเห็ดนะแบบหรูหรามากระวังแบบโจร
ไม่มีอะไรมีแต่กางเกงในไปเปลี่ยนกันเพราะว่าเดินไวแล้วหัวมันยาน
ก็สมควรอยู่ ไปปิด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 คือบ่เมื่อยนี่
ค่ะยาคุมกันเหลือสี่เม็ดค่ะ
อืมกินเทื่อละเม็ดบ่
หากว่าอยากได้ลูกคือสิกินยากุ้ง
กระเป๋าน่ะนั่งยังไงเด้อนั่งงูเหลือมบ่
อย่าคืองูเรือเฮ้ยอย่าคืองูเรือผมมากินไก่น้อย
กระเป๋าหาเห็ดนะ
นั่นเนาะกระเป๋าหาเห็ดก็ได้
หน่วยไม้ซื้อให้บ่ยอมพายเด้อ
งานจันเฮือออกจะมันลอก
หน่วยใหม่
มันลอกมันต้องโปะบ่ใช่มันบ่แพ้คืองูเหลือม อันนั้นเอาไว้พายไปแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อันนั้นนะ
กระเป๋าหาเห็ด
ขนาดไปออกงาน
ของยายนุ่นซีได้ห่า
เฮ้ย
ขายหวยอันนี้นะ
บ่น้ำตุ้ยๆอะไรก็ได้
ทำไมจะเห็ดแห้งไร ในเห็ดข่อยให้กระ
ไป
ในกระเถา
อันสิย่างต่ออีกบ่เนาะเนี่ย
ไปเบิ่งเฮ็ดตักควายนี่
โอ้
เมื่อตามทางเดิง
ผู้ไปซะเมื่อก่อนพี่น้อง
ทำไมเท่าแล้วเท่าอีก
ตังมันบอกรถใด
บ่บอกบ่
เล่าไม่เอายังยันเบื่อได้เฮา
โอ้ยกูว่าได้
บ่ได้อึดนะได้เห็นได้นี่นะ
ย่ามันก็บ่เอา
ยันเบื่อเฮาบ่ได้เคยกิน
เบื่อห้านี่มึงไปไก่กูแก่กิน เขากินบนบ้านฉันคนลาวก็ตาย
ใช่โอโตโตเห็นเลย
ฮะ
โตโตเห็นตัวดอกได้
เห็นเหรอ
แต่ดอกน้อย
แข็งตกหมอก
แข็งตรงหมอก
นี่หมอในคุ้มกับน้ำ
บัดตุ้ยตุ้ยเห็นคือคงมกอยู่เฮ้ย
ในใจน้ำ
ในใจ
นี่
ตัวห้องตัว
ข้อเกียมอ่ะขอเห็นในคุ้มกับน้ำ
บ่ห้องตุ้ยตุ้ยน่ะดอกอัน
อยากขะโลนมาแล้วมัน
บาทผู้รูน่ะแล้วโอ้
ดอกนี้เบาหน้าเม็น
ๆควาย
เออมีแต่เอิญหมายเห็นไงเพราะบ่ได้เห็นเฮ็ดจากดอกเลยแหละเขาคือเอิญว่าเฮ็ดคอดทางเขาคือมันคืออะไรเขาคือบ่เอิญว่าเฮ็ดค่อยทาง
คอน
ดอกเนี่ยเบ้าหน้ามาก
คอนทาง
คือบ่เอิญว่าเฮ็ดค่อยทางกันเนาะ